สวัสดีครับผมเจอเจอกัน กับศาสตร์ราหูพารวยนะครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลานะครับผม มาสี่ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรอยู่ในตำแหน่งลาภะนะครับเอาสี่ดวงดาวนี้แล้วก็ไปแปลเปลี่ยนเป็นตัวเลข แล้วก็จุดแต่ท่านถนัดจะสองตัวสามตัวหรือตัวเดียวก็แล้วแต่ท่านถนัดนะครับ เวลาเสี่ยงทายเสี่ยงโชคก็ขอให้มีสตินิดนึง นะครับอย่าไปทุ่มสุดตัวอย่าใช้เงินที่ในอนาคตอย่างเช่นว่า ต้นเดือนก็เอาเงินปลายเดือนมาใช้จนหมดอะไรอย่างนี้ก็เล่นเสี่ยงทายเสี่ยงโชคให้มีสตินะครับผมมีสี่ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามานะครับดวงดาวดวงแรกเช่นเคยครับ ดาวพุธดาวพุธนะครับเลขสี่นะครับดาวแห่งการค้าขายการเจรจานะครับ ครับใครค้าขายเนี่ยหรือใช้คำพูดการเจรจาก็มีสีตัวนี้ในเบอร์โทรศัพท์นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวศุกร์นะครับเลขหกนะครับดาวแห่งการเงินความรักนะครับ นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวราหูนะครับเลขแปดนะครับดาวแห่ง infinity นะครับ ดาวแห่งทันสมัยนะครับ ตัวนี้นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวแห่งการสุขภาพนะครับ จับสองตัวสามตัวสุดแต่ท่านจะถนัดนะครับอ่าอย่างเช่นผมจะจับให้ดูนะครับสี่แปด หกเจ็ด สี่เจ็ด หกแปด อย่างนี้นะครับหรือสามตัวนะครับอย่างเช่นว่าเจ็ด หกสี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับลองพิสูจน์กับผมดูได้นะครับผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้เลยจับคู่เรียบร้อยเลย นะครับมีหลากหลายอาจารย์ด้วยหลากหลายแอดมิน อ่านะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์ส่วนตัวมาเลยนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับบอกมาจะมาบอกว่าจะมาหาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมพูดจริงทำจริงหรือเปล่า และไม่ได้ค่ากับข้าวได้จริงไหมนะครับ อ่านะครับผมวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม